ดีลูกค้าที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะครับ รหัส 56 เป็นงานประเทศอียิปต์ ขนาดวัดจริงเอว 34 ยาวทั้งตัว 45 ปลายขา 8.2 ราคา 1,650 บาทนะครับกางเกงตัวนี้นะครับ ตามภาพเลยนะครับ ป้ายประเก็นจะหลุดหายนะฮะลูกค้าตรงนี้นะครับ ป้ายประเก็นนะฮะป้ายประเก็นไม่มีนะฮะลูกค้าตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้ม จะเอาเข้มขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เข้มมากเลยนะครับ ลูกค้าสีเข้มเหมือนใหม่เลยนะฮะเนี่ยนะครับ สี เข้มสวยเสมอตัวนะฮะเนี่ยครับเข้มเข้มสวยๆเลยนะครับ เข้มมากตัวนี้ดูสีด้านหน้ากันนะฮะเนี่ยนะฮะสีด้านหลังยังไงด้านหน้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูป้ายส่วนป้าย red tag ยังอยู่นะครับ ป้าย red tag ยังอยู่ ป้ายประเก็นไม่มีป้าย red tag ยังอยู่นะครับป้าย red tag อยู่แล้วก็ให้ดูงานปลายขากัน งานปลายขาเป็นงานปลายขาเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับ เนี่ยนะฮะเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับ หรือเย็บแบบซิงเกิลนั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อดูรูปภาพเพิ่มเติมดูป้ายแคร์ป้ายเลสแบบเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ